โครงการรถไฟความเร็วสูงในไทย หรือ Thailand High Speed Rail Project นับเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศ ในการก่อสร้างระบบรถไฟความเร็วสูง มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและเชื่อมโยงตลาดการค้าระหว่างกลุ่มประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขง เนื่องจากไทยถือเป็นศูนย์กลางของอินโดจีน มีเป้าหมายในการก่อสร้างให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศ รวม 4 เส้นทาง ได้แก่ เส้นทางสายเหนือ สายตะวันออก สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้ โดยมีแผนการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือ ระยะเร่งด่วน ระยะกลาง และระยะยาว เส้นทางในระยะเร่งด่วน ได้แก่ เส้นทางช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ช่วงดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ระยอง ช่วงกรุงเทพมหานคร พิษณุโลก และช่วงนครราชสีมา หนองคาย วันนี้เราขอนำเสนอโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค ช่วงกรุงเทพมหานคร หนองคาย ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา หรือโครงการรถไฟความเร็วสูง ไทย-จีน โดยใช้เทคโนโลยีออกแบบ ก่อสร้าง และระบบรถไฟของประเทศจีน ใช้งบประมาณลงทุนของรัฐบาลไทย 179,412 ล้านบาท มีจุดเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อ ถึงสถานีปลายทางนครราชสีมา ระยะทาง 250.77 กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้างประกอบด้วย ทางยกระดับ 188.68 กิโลเมตร ทางระดับพื้น 54.09 กิโลเมตร และอุโมงค์ 8 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น 14 สัญญา ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ 1 สัญญา คือช่วงกลางดง ปางอโศก ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 7 สัญญา ได้แก่ ช่วงสีคิ้ว กุดจิก ระยะทาง 11 กิโลเมตร งานอุโมงค์ช่วงมวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง 12.23 กิโลเมตร ช่วงบันไดม้า ลำตะคอง ระยะทาง 26.1 กิโลเมตร ช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และช่วงกุดจิกโคกกรวด ระยะทาง 37.45 กิโลเมตร ช่วงโคกกรวด นครราชสีมา ระยะทาง 12.38 กิโลเมตร ช่วงนวนคร บ้านโพ ระยะทาง 23 กิโลเมตร และช่วงสระบุรี แก่งคอย ระยะทาง 12.99 กิโลเมตร อยู่ระหว่างขั้นตอนการประกวดราคา 3 สัญญา คือ ช่วงแก่งคอย กลางดง และช่วงปางอโศก บันไดม้า ระยะทาง 30.21 กิโลเมตร ช่วงบางซื่อ ดอนเมือง ระยะทาง 15.21 กิโลเมตร ซึ่งมีโครงสร้างงานโยธา ร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้บริษัทเอเชียเอราวัณผู้ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเป็นผู้รับผิดชอบออกแบบและก่อสร้างงานโยธารวมงานทางวิ่งของโครงการรถไฟไทย-จีนช่วงบางซื่อดอนเมืองแต่ให้ยึดข้อตกลงทั้งมาตรฐานและระยะเวลาของรถไฟไทย-จีนเป็นหลัก ส่วนอีกหนึ่งสัญญาที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการประกวดราคาคือช่วงบ้านโพพระแก้วระยะทาง 13.30 กิโลเมตรปัจจุบันกำลังจัดทำรายงานผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรม Heritage Impact Assessment หรือ HIA ของแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งได้พิจารณาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องพบว่าพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงได้ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องโดยล่าสุดได้ปรับแบบในหลายส่วนอาทิ ลดระดับสันรางจาก 19 เมตรลงเหลือ 17 เมตร จำกัดความสูงของอาคารรอบสถานีห้ามเกิน 17 เมตร ปรับแบบหลังคาสถานีจากเดิมทรงจั่วเป็นหลังคาแบบกระจกใส ปรับขนาดสถานีอยุธยาลงอีกเป็นครั้งที่ 2 จากเดิมครั้งแรกสูง 45 เมตรเหลือ 32 เมตร และล่าสุดเหลือไม่เกิน 20 เมตรจากความสูง 3 ชั้นลดเหลือ 2 ชั้นเป็นต้น ขณะนี้เรื่องดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการจัดทำร่างขอบเขตของงานเพื่อจ้างที่ปรึกษาจัดทำรายงาน HIA ส่วนสัญญาที่ลงนามแล้วและเตรียมก่อสร้างมี 3 สัญญาได้แก่ ช่วงดอนเมืองนวนครระยะทาง 21.80 กิโลเมตร ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย และช่วงพระแก้วสระบุรีระยะทาง 31.60 กิโลเมตร สำหรับรถไฟความเร็วสูงระยะเร่งด่วนช่วงกรุงเทพนครราชสีมาเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะให้บริการด้วยรถไฟความเร็วสูงฟู่ซิ่งห่าว CR 300 จำนวน 6 ขบวน จำนวนตู้โดยสาร 8 ตู้ต่อขบวน จำนวนที่นั่ง 594 ที่นั่ง แบ่งเป็นชั้น 1 96 ที่นั่ง และชั้นมาตรฐาน 498 ที่นั่ง คาดว่าจะส่งมอบในปี 2567 ถึง 2568 ความเร็วสูงสุดในการให้บริการ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อถึงสถานีนครราชสีมา 1 ชั่วโมง 30 นาที ออกเดินทางทุก 90 นาที ช่วงเวลาให้บริการ 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา จำนวนสถานี 6 สถานีได้แก่ สถานีกลางบางซื่อ สถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง และสถานีนครราชสีมา แนวเส้นทางเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อ วิ่งตรงไปทางทิศเหนือ ในเส้นทางเดียวกับรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ผ่านสนามบินดอนเมือง เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง และรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ จากนั้นวิ่งตรงไปตามแนวเส้นทางรถไฟสายเหนือไปจนถึงชุมทางบ้านภาชี แนวเส้นทางจะเบี่ยงไปใช้เส้นทางรถไฟสายอีสานไปตลอดทาง จนถึงสถานีแก่งคอย ซึ่งจะเป็นสถานีชุมทาง ที่แยกสายไปเชื่อมต่อเข้ากับสายตะวันออก ที่สถานีฉะเชิงเทรา จากนั้นมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และสิ้นสุดเส้นทางในระยะที่ 1 ที่สถานีนครราชสีมา ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมาเดิม ค่าโดยสารเริ่มต้น 107 บาท สูงสุด 534 บาท คาดการปริมาณผู้โดยสาร 5,000 คนต่อวัน ในปี 2566 คาดว่าจะเปิดให้บริการปี 2569 ส่วนช่วงต่อไปคือนครราชสีมา หนองคาย ระยะทาง 355 กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างเสนอรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี 2566 และเปิดให้บริการในปี 2572 เมื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะเร่งด่วน ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา และช่วงนครราชสีมาหนองคายก่อสร้างแล้วเสร็จ จะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมของประเทศไปยังภูมิภาคอาเซียน อีกทั้งจะเชื่อมไทยผ่านสปป.ลาว ไปสู่สาธารณรัฐประชาชนจีน และในอนาคตจะต่อยอดไปสู่การเชื่อมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่ทวีปยุโรปด้วยทางรถไฟ